โอ้กลิ่นหอมมากเลยนะคะตอนนี้ วันนี้หม่าม้าจะมาชวนทำสปาเกตตี้โชยุบัตเตอร์นะคะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีหอมแดง กระเทียม เนย ผงปรุงรส น้ำตาล พริกไทย เกลือ โชยุ เห็ดแชมปิญอง เบคอน และที่ขาดไม่ได้เลยคือเส้นสปาเกตตี้ Agnesi นำเข้าจากอิตาลี เส้นเหนียวนุ่มหนึบอร่อยค่ะ และวันนี้เราเลือกใช้เส้นสปาเกตตี้นี่เบอร์สองค่ะ อย่าลืมใส่เกลือลงไปในน้ำก่อนต้มเส้นนะคะ เส้นสปาเกตตินี่เบอร์สองเนี่ยจะเล็กกว่าสปาเกตตี้เบอร์สามหน่อยหนึ่ง แต่จะใหญ่กว่า Angel Hair เบอร์หนึ่งมาชอบเพราะขนาดกำลังดีไม่เล็กและไม่ใหญ่ เราจะต้มเส้นแบบอัลเดนเต้ใช้เวลา สี่ นาทีตามที่บอกในถุงเลยนะคะ แค่นี้ก็ต้มเส้นเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาน้ำมันมาใส่ในเส้นนี้นะคะ เส้นจะได้ไม่ติดกัน เราจะตักน้ำที่ต้มเส้นเอาไว้หน่อยนึงนะคะ ไว้ใช้เวลาที่เราจะผัดนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จนะคะ เราก็จะนำมาหั่นให้เป็นแผ่นบางๆ ตัดโคนทิ้งไปหน่อยนึง แล้วเราก็จะหั่นให้ได้ตามชอบเลยนะคะ เห็ดนี่เราสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะคะ กระเทียมเราจะสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆเหมือนกันนะคะ เราจะใช้เป็นกระเทียมสับหรือสไลด์ก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ ถ้าเบคอนแบบนี้ไม่มีเราจะใช้เป็นแบบเบคอนสไลด์ธรรมดาก็ได้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะมาเจียวเบคอนให้เหลืองหอมค่ะ น้ำมันเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจากเบคอนจะออกมาอีกค่ะ พอกระทะเริ่มจะร้อนนะคะ เราก็จะใส่เบคอนลงไป ค่อยๆเจียวไปนะคะจนเหลืองหอมใช้ได้ค่ะ โอ้กลิ่นหอมมากเลยนะคะตอนนี้ เสียงที่ได้ยินนี่เป็นเสียงน้ำมันนะคะ ไม่ใช่เสียงฝนตก เราได้เบคอนสีเหลืองสวยแล้วเราก็จะตักมาพักไว้ข้างนอกก่อนนะคะ เราจะเทน้ำมันออกไปบ้างนะคะ ให้เหลืออยู่ในกระทะนิดหน่อยพอค่ะ เพื่อจะได้ไม่มันมากเกินไป ต่อไปเราจะใส่กระเทียมหอมแดงนะคะ ค่อยๆเจียวไปค่ะ พอหอมกับกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่เนย ตามไปด้วยเห็ดนะคะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ พอเห็ดเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่เส้น หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำที่เราต้มเส้นไว้นะคะ ที่เราเก็บไว้ หลังจากนั้นเราจะเริ่มปรุงนะคะ เริ่มด้วยโชยุค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เบคอนลงไปค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ
และหัวใจของเมนูพาสต้าคือเส้น ถ้าได้เส้นที่มีคุณภาพเหนียวนุ่มหนึบแบบ Agnesi ก็จะยิ่งทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น
ถ้าที่บ้านมีสาหร่าย ก่อนจะทานเราโรยสาหร่ายเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ